ผมมาเสียใจเนี่ยฮะ
<laughs> เวรกรรม
Whale Tube.
กราบสวัสดีนะครับทุกคนครับวันนี้อยู่กับพี่วาแล้วก็พี่เช้าเนาะวันนี้เราอยู่ที่ท่าเรือคลองสานครับแล้วก็เราอยู่ตรงตลาดคลองสานมันจะอยู่ติดกับอะไรพี่เช้าห้างที่อินเทรนด์มาก
iconsiam ใช่ไหม
เอ้ยทำไมนี่คุณรู้อ่ะ
ฮะ
ทำไมคุณรู้อ่ะ
เห็นอะไรรุ่นสูงๆใหญ่ๆอ่ะ
iconsiam ทุกคนก็จอดรถ iconsiam ก็ได้เนาะแล้วก็เดินมาที่นี่ได้มันอยู่ข้างในเลยทุกคนตู้นี้เดี๋ยวให้ดูนะครับบรรยากาศของที่นี่เป็นยังไงนะครับทุกคนพี่ช้าลองดูที่มีอะไรบ้างมาตู้เป็นตู้ดิจิตอลหมดเลยพี่ช้าเนาะ
อือหือ ใช่
ทุกอันเลยนะอุ้ยนี่พี่ช้าดูมีอะไรด้วย คาบิกอนวิ่งใส่ใช่ไหม
เรื่องใส่คีบกล่องเนี่ยคีบกล่องเนี่ยเขาวางข้าง
โอ้ คีบกล่องมาข้างๆแล้ววิ่งใส่
เออไม่ เออ
<laughs> นี่มีซูเปอร์แมนด้วยทุกคนเดี๋ยวมาดูฝั่งนู้นนะพี่ช้าป่ะทุกคนมาดู นี่ อันนี้มีโดเรมอนด้วย ที่นี่นะก็คือว่า5ตัวแรกตัวใหญ่ฟรีใช่ไหม
ใช่ ไม่รู้
เนี่ยคีบ 5ตัวแรกตัวใหญ่ฟรีแล้วก็มีรับซื้อตุ๊กตา8เหรียญซื้อตุ๊กตา8เหรียญคืออะไรพี่จ๊าบ
ไม่เคยมาเล่น ตั้งเหรียญโทเค็นน่ะเหรอ
ใช่ไหมเนี่ย สมมติได้ตุ๊กตาตัวนี้เอาไปแลกเหรียญโทเค็นได้8เหรียญมีโดนัลด์ดักนะครับแล้วก็นี่ อันนี้เป็นสติ๊กและแบล็คแพนเทอร์ซึ่งทั้งหมดนี้ครับทุกคนอาจารย์ช้าของเราครับได้ทำการคีบไว้ทั้งหมดแล้วซึ่งขอบอกเลยว่าอาจารย์ช้าก็ได้มานี่แต่ไม่บอกนะครับว่าได้กี่ตัวแต่โชว์ให้ดูก่อนคร่าวๆนะครับ
อืม
นี่ครับเห็นไหม อาจารย์ชาร์ปครับหน้าเหมือนโดเรมอนแต่เหลี่ยมไหนหรือว่าได้ยังไงแล้วก็ได้กี่ตัวตามไปดูนะที่ช่องพี่ชาร์ปตรงไหน
นี่
นี่ไปดูนะครับว่าตู้อื่นๆคีบเหลี่ยมไหนมาละกันแต่ว่าไฮไลท์นะครับของที่นี่ที่พี่วาฬตามมาจากในเพจคืออะไรพี่ชาร์ป
ชื่อร้านตู้คีบทอง
นี่เขาบอกว่าแจกทองแล้วก็เป็นตู้คีบทองแท้คำว่าคีบทองแท้คืออะไรนี่เห็นไหม มันจะมีทองนี่พี่ชาร์ปเห็นไหม
เนี่ยมันใส่
นี่ไงนี่มันใส่ทองอยู่ซูมดูซูมดูซูมดูดู เนี่ยเห็นไหมพี่ชาร์ป
อืมซูมดู
นี่ไง ตุ๊กตามันจะใส่ทองอยู่ใช่ไหมพี่ชาร์ป
อืม
ก็คือว่าถ้าเราคีบตัวเนี้ยได้ให้เอา
ทองไปแลก
ไปแลกอันนี้ทองจริงปะ
เดี๋ยวขอซูมก่อน
เอ้ย
ซูม
ไม่ต้องอันนี้ทองจริงปะ
ทองปลอมเขาบอกให้ไปแลกให้เขาอืม
แต่ว่าเอาไปแลกที่พนักงาน อ๋อ นี่ไงนี่ไงนี่ไงพี่ชาว่าเทคนิคของการคีบตู้นี้คืออะไร
ส่งละใกล้ไง
สูงและใกล้
อืม
ตู้ดิจิตอลสูงและใกล้แล้วสำคัญคือพี่ชาวคิดว่าเขามีกล่องไว้ทำไม
กันติดตุ๊กตาติดเฮ้ยเกียจัด
ง่ายๆเลยคือเหมือนตู้ทิ้ง
เออ เดี๋ยวมันติดขอบไงกันไว้
อ๋อนี่ร้านยกถังน่าทำนะ
เขามีพี่เบิ้มไว้ทำไมอ่ะ
อ๋อพี่อะไรนะ
<laughs> พี่เบิ้ม
พี่เบิ้มคุณเรียกผิดนะเดี๋ยวผมไปแลกเหรียญก่อน เรามาลองดูนะทุกคนว่า เราจะล่าทองที่นี่ได้ไหม100 บาทครับ ที่นี่ก็ใช้เหรียญโทเค็นนะทุกคน นี่ครับเราได้มาละไปเดี๋ยวเราไปลองดูกัน ได้ไป100ครับ
ลงผมมา300แล้ว
อันนี้300แล้วนี่
เดี๋ยวถ่ายให้แป๊บ
ต้องถ่ายไว้ใช่ไหมครับนี่ครับพี่เขาบอกว่าที่นี่มี
แถมเหรียญฟรีเอา
แถมเหรียญฟรีแต่ต้องถ่ายไว้เงี้ยเหรอครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเอามาให้นะของพี่300เลย
ได้ ครับโอ้พี่ชาร์ปมีสิทธิ์ได้แลกทองอีกแล้วอ่ะพี่ชาร์ปผมแบ่งให้พี่ชาร์ป1เหรียญ
พี่วาฬเล่นเลย
แลกทอง1เหรียญลองดูเราแบ่งกันพี่ชาร์ปยังไม่เคยเล่นเนาะ ลืมไปว่ามันคนได้ตลอดนี่หว่า ใช่ป่ะ
ใช่
ตู้นี้คนได้ตลอดนะทุกคน เห็นไหมเห็นไหมตัวทองตัวทอง ฮึบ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  พี่ชาร์ปว่าเทคนิคมันคืออะไร
ผสมแล้วใกล้ไง
สูงและใกล้ก็คือตัวทองมาสูงและใกล้ใช่ไหม
แต่แล้วแต่จะไม่เอาทองก็ได้พี่วาฬโลภไง
อุ้ย
ไงโลภไง ชอบเลยดิอย่างเงี้ยชอบเลยดิ
ชอบ
คุยจนลืมเนี่ยไม่มีลงเวลาไม่ต้องคิดแล้วพี่วาฬ
โอ้ยสูงแล้วสูงแล้ว ว้าว <laughs> ของข้า อุ้ย ไปแล้ว โอ้ย
โหยอะไรพี่วาฬเอามาโหย
โอ้ยฮะ ความรักความเมตตา หลักๆพี่ชาร์ปต้องใจเย็นใช่ไหม
ก็ใจเย็น
นี่เหรียญฟรีค่ะ
ครับวางเลยครับนี่เขาให้เหรียญฟรีแล้วทุกคน
อันนี้8เหรียญนะ
8เหรียญครับ
300เป็น400
ครับเดี๋ยวพี่ชาร์ปเอาไป8เหรียญเนี่ย
ๆเอา
เหรียญฟรี คือตอนนี้เราไม่ต้องรีบก็ได้นะพี่ชาร์ปเนาะเพราะว่ามันไม่มีเวลา
พี่วาฬรีบหน่อยก็ได้
ทำไมอ่ะ
ผมเมื่อย
<laughs> คือต้องรีบเพราะเมื่อยอุ้ยไม่ลอยว่ะ นี่สายพี่วาฬนี่ชอบมากเลยนะ
ใส่คุยใส่คนเนี่ย คนจนข้นเลยเนี่ยเหนียวหนึบเลย
ทองมันยังไม่มา
อันนี้เขาเรียกว่าไม่รีบไม่หวังเลย ไม่รีบไม่หวังอะไรเลย
นี่ไงล่ะครับนี่ไงล่ะครับ กี่ โอ้ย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 
เป็นอย่างไรถามหมอสิ
อาการนั้นแปลกๆโอดโอ้ย หาทองไม่เจอแล้วทุกคนมาแล้วมาแล้ว ยัง เป็นไงพี่ครับ
เป็นยังไง ยังไงเผ็ดหรือไงเผ็ดหรือยังไงนับทำไมนับทำไมนับแล้วจะคลิปได้เหรอ
2 4 8 อันนี้ของพี่ชาร์ป
อ้าวทำไมต้องให้ผมด้วยวะ
ต้องใจเย็นๆเลยนะพี่ชาร์ป
ใจเย็น
ไหนทองอยู่ไหนเนี่ยอ๋อเห็นละเห็นละ
นี่ก็จะเอาทองอย่างเดียวเลยเอาตัวที่มันได้ดิไม่เอาตัวที่ช่างมัน
ไม่เอาอ่ะ
เอออย่าเอาตัวที่อยากได้
ไม่เอาจะเอาตัวที่อยากได้ตอนนี้ทองค่านี่มาละมาละมาละ
เออคุยเข้าไป เอาเข้าไป เอา
ก็คุณบอกให้ผมใจเย็นไม่ใช่เหรอพี่ชาร์ป
รีบๆหน่อยก็ได้รีบๆหน่อยก็ได้
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไม
ตอนนี้เริ่มแขกเริ่มมาแล้ว
เอาอีกแล้ว
<laughs>
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมาเว้ยมาเว้ยมาเว้ยไปแล้วเว้ย มาเว้ยมาเว้ย ใจเย็นๆพี่ชาร์ปสอนเราไว้
เอาตัวไหนก็เอาเถอะ <laughs> แล้ว
เราเชื่ออาจารย์อาจารย์เราบอกว่ายังไงเราก็ต้องเชื่อ
บางครั้งก็ต้อง
รันบ้างเหรอ
ดื้อรั้นซะบ้างไม่ใช่ ตามอะไรมีความคิดของตัวเองบ้าง
เดินตามหมาผู้ใหญ่ไม่กัด
กัดหมา
หมาเว้ย หมาเว้ย พี่วาฬว่ามอเตอร์จะพังก่อน
พี่วาฬ คัดก่อนได้ไหม
ทำไม
ปวดขี้แล้ว
เฮ้ยพูดจริงเหรอ
จริง
เดี๋ยว รีบคิวละรีบคิวละพี่ชาร์ป
เริ่ม
ไม่ให้โอกาสพี่วาฬเลยว่ะ
มา เร็วเหอะพี่วาฬ
ทำไมต้องมาปวดขี้อะไรตอนถ่ายเนี่ยพี่ ทุเรศจริงๆทุกคนดูดิ
ฮะไม่อยาก
นี่คือผมต้องคัดเหรอนี่คัดจริงเนี่ยป่ะเนี่ย
จริง
คุณพูดมาเด็กคุณพูดตามกล้องมาเลยว่าคุณปวดขี้
ฮะผมต้องไปรับแขกไง
ไม่คุณปวดขี้ใช่ไหม
ผมต้องไปรับแขกผมไม่ได้ปวด
แขกอะไร
แขกตี้
<laughs> เดี๋ยวดิทองกำลังมาได้ทองแล้วแบ่งกัน
ตอนนี้ทองทองผมไม่เอาแล้ว
จะไปปล่อยเหมืองจะไปปล่อยทองอย่างเดียวเลย
ผมจะเข้าเหมืองแล้วเร็ว ทองทองในตู้คีไม่เอาแล้วเร็ว
นี่ฮะเรามาล่าทองนะครับพี่ชาร์ปครับจะปล่อยทองแล้ว
เร็วดิพี่วาฬเดี๋ยวผมให้ทองด้วย ใหญ่กว่าด้วย
พี่กดดันจนผมคีบไม่ได้เลยพี่ชาร์ป โอ้โห เดี๋ยวเราพักเบรกกันนะครับพี่ชาร์ปปวดขี้ครับทุกคน คัดครับ โอเคพี่ชาร์ปกลับมาแล้วทุกคนเป็นไงขี้มาเรียบร้อย
เรียบร้อย
เราไปขี้ที่ไหนเนี่ยพี่เขาบอกว่าตรงเนี้ยที่คุณอุจจาระเนี่ยไม่มีแล้วนะเขาปิดหมดไหมเหรอ
อ๋อผมหาได้เหมือนเดิมมาแหละ
คุณไปขี้ที่ไหน
ป้อมตำรวจ
แล้วตำรวจไม่อยู่เหรอ
ไม่อยู่
โอ้โหคุณเปิดเข้าไปอะนะในป้อมเพื่อไปแล้วถ้าตำรวจเข้ามา
ใช่ บอกผมมาขี้ครับ
ไม่ไหวจริงๆใช่ไหมเนี่ย
ไม่ไหว
ต่อกันเลยทุกคนร้อนว่ะ ตอนที่ผมรอคุณแทนที่ผมจะเป็นคนรอเนาะ
เออ
ผมก็ไม่คนไงผมกลัวว่าเดี๋ยวคนดูจะบอกว่าผมเฟก
พี่วาฬก็ถ่ายเซลฟี่ไปดิแล้วคุยไปเรื่อยพี่วาฬไม่ได้คีบอยู่แล้วป่ะ เออถ่ายหันหน้ามาแล้วคุยคุยไปก็ได้อะ
ทำไมต้องของขึ้นขนาดนั้นมาพี่ชา
ขึ้นเดี๋ยวนี้อารมณ์ขึ้นบ่อย
เฮ้ย
ช่วงนี้อารมณ์แปรปรวนสมุนไพรหมด
ทำไมอ่ะอ๋อนึกว่าเป็นเมน
<laughs>
มาละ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 มันก็ต้องมีวันของเราพี่ชาร์ปมาละมาละ
แต่เมื่อไหร่จะมาถึงเนี่ยแหละ
นี่ไงทุกคน ขึ้นมาสูงขนาดนี้แล้ว พี่ชาร์ป ต้องลุ้นว่ะเหลือ3 เหรียญละ
พี่วาฬเมื่อกี้พี่วาฬพลาดแล้ว
มันลอยมาขนาด ทำไมวะ ขัดใช่ไหม
ไม่ใช่แต่ผมรู้
อะไร อะไร
เดี๋ยวแต่ผมรู้
อะไร อะไร
<laughs> ฮะเพราะเมื่อกี้การคีบมันเปลี่ยนไป
อะไรอะ
ก็ยังไง ก็ยังไง
<laughs> ยิ้มมันหวานเป็นเพื่อน
มันหวานเฟื่อนเฟื่อนอะไรพี่วาฬบอกให้ผมเล่นอยู่นั่นน่ะบอกไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
อย่างน้อยอ่ะพี่วาฬก็ไม่เสียใจอ่ะ
ผมบอกแล้วไม่เล่นไม่เล่น
พี่วาฬไม่เสียใจอ่ะพี่วาฬคีบไม่ได้
ผมมาเสียใจเนี่ยฮะพี่วาฬจะให้ผมเล่นทำไม
<laughs> เวน
เห็นไหมผมต้องมานั่งเสียใจกันอีกแล้วเนี่ย
ร้องไห้อีกแล้วเนี่ย ร้องไห้ทุกคลิปเลยช่วงนี้ โอเคทุกคนก็ถ้าใครชอบก็อยากจะลองมาคีบก็มาได้เนาะอยู่ในตลาดนะครับตรงท่าเรือคลองสานครับที่จอดรถนะครับถ้าเอารถยนต์มาก็ไปจอดที่iconsiam ดีกว่าอยากลองก็ลองเอาเองตอนนี้เดี๋ยวพี่วาฬจะไปเยาวราชแล้วครับ
ไปทำไม
ไปซื้อทองไง
เออง่ายกว่าอยากได้ทำง่ายกว่าทำอย่างเงี้ย
ซื้อทองเองดีกว่า
ซื้อเบื่อด้วยนะ
โอเคถ้าชอบนะครับกด
<laughs>
subscribe ไว้ติดตามมานะแล้วเดี๋ยวพี่วาฬจะไปขี้ที่ไหนแล้วก็ตามกันต่อไปแล้วกันเนาะฝากวันนี้เราไปเลียแผลใจกันก่อน
เดี๋ยวเรียกดับเพลิงก่อน
ไปแล้วครับ